เจ้าหน้าที่มูลนิธิในจังหวัดนครศรีธรรมราชจัดตั้งทีมหรือว่าชุดสก็อตนักรบชุดขาวช่วยภารกิจเจ้าหน้าที่ด้านสาธารณสุขในการลำเลียงผู้ป่วย COVID-19 จากบ้านไปยังโรงพยาบาลนะครับนับตั้งแต่มีการแพร่ระบาดตั้งแต่เดือนเมษายนเป็นต้นมาก็ลำเลียงผู้ป่วยมาแล้วไม่ต่ำกว่าสามร้อยคนครับและยังมีภารกิจช่วยเหลือทางวัดฌาปนกิจผู้เสียชีวิตจากการติดเชื้อด้วยติดตามจากรายงานของคุณกวีวงศ์ธีรกุลครับ
ทันทีที่ได้รับแจ้งจากศูนย์นเรนทร ณัฐกรชีแก้ว และภัทรพงษ์ ณ นคร สองเจ้าหน้าที่ชุดสก็อตมูลนิธิหน่วยกู้ภัย รีบสวมชุดป้องกันการเผยแพร่ระบาดอย่างใกล้ชิด ก่อนเดินทางไปรับผู้ป่วยชายหญิงที่สัมผัสใกล้ชิด และกลายเป็นผู้ป่วยติดเชื้อ COVID-19 เพื่อนำส่งโรงพยาบาล ณัฐกรเล่าว่านับตั้งแต่เกิดการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัส COVID-19 รอบใหม่เมื่อวันที่ หนึ่ง เมษายนที่ผ่านมา ชุดสก็อตลำเลียงผู้ป่วยติดเชื้อจากบ้านพักนำส่งโรงพยาบาลมาแล้วไม่ต่ำกว่า สามร้อย คน ไม่เว้นแม้แต่ในต่างอำเภอ เพราะมีความตั้งใจช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ เป็นเจตนารมณ์เดิม ตั้งแต่สมัครเป็นเจ้าหน้าที่มูลนิธิ
อ่าเมื่อไปถึงโรงพยาบาลเราก็จะมีทาง ไอ ซี คือเจ้าหน้าที่ที่รับผิดชอบของพวกเราก็คือดูแลความเรียบร้อย ดูแลความสะอาด เพราะว่าเราสัมผัสกับผู้ติดเชื้อโดยตรง ต้องคุมเรื่องความสะอาดให้ร้อยเปอร์เซ็นต์ที่สุด แล้วก็รถก็ทำความสะอาดทุกครั้ง น่าจะผมว่าน่าจะมีสองสามร้อยอะครับ เพราะว่าทีมสก็อตตรงนี้เป็นทีมหลักของจังหวัดเลยครับ วิ่งร่วมกับโรงพยาบาล
ผู้ช่วยผู้จัดการมูลนิธิใต้เต็กตึงจังหวัดนครศรีธรรมราชเปิดเผยว่าชุดสก็อตทุกคนต้องผ่านการฝึกวิธีการป้องกันการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัส COVID-19 จากเจ้าหน้าที่ด้านสาธารณสุข เพราะก่อนหน้านี้เจ้าหน้าที่มูลนิธิเองจำนวนสี่คนตกเป็นกลุ่มเสี่ยงถูกกักตัวเป็นเวลา สิบสี่ วันทำให้สูญเสียบุคลากรในการออกช่วยเหลือประชาชน นอกจากรับผู้ป่วยจากบ้านพักไปส่งยังโรงพยาบาลแล้วยังมีหน้าที่ช่วยเหลือทางวัดทำการฌาปนกิจผู้เสียชีวิตจากการติดเชื้ออีกด้วย
พอรอบสามเนี่ยค่อนข้างที่จะวุ่นวายหน่อย เพราะเราเราก็เพิ่งเจอนะครับ เราก็เพิ่งเจอว่า เจอเพิ่งเจอปัญหา เพราะรูปแบบของการจัดการรอบแรกกับรอบสองเนี่ยมันไม่หนัก พอมารอบสามนี้ตุ้มเดียวเลย เราค่อนข้างที่จะวุ่นวายเหนื่อยเหนื่อยหน่อยครับเหนื่อยทั้งทีมปฏิบัติการเหนื่อยทีมบริหารเหนื่อยการจัดหาทรัพยากรนะครับ เหนื่อยมาก
ชุดสก็อตของมูลนิธิแห่งนี้ถือเป็นชุดเดียวที่ได้รับการยอมรับจากเจ้าหน้าที่ด้านสาธารณสุขในการช่วยเหลือภารกิจเป็นที่กล่าวถึงของประชาชนในความเสียสละแม้ได้รับเงินสนับสนุนในการลำเลียงผู้ป่วยติดเชื้อคนละ หนึ่งพัน บาทจากสถาบันแพทย์ฉุกเฉินแห่งชาติผ่านมูลนิธิแต่หากพลาดติดเชื้อนั่นหมายถึงครอบครัวของเจ้าหน้าที่ได้รับความเดือดร้อนตามมาด้วย กวีวงศ์ ธีรกุล ThaiPBS รายงาน